กรรมการตัดสิน
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
สีเขียวนำสีเขียวนำส่ง
เอาวิ่งไปส่งเอาเอาวิ่งไปส่งให้คนต่อไป
เอาแม่รับมาแล้วแม่ลูกรับไม้แม่เออไปวิ่งก่อนส่งไปโอ้สีแดงซ้อมดีไปเอาวิ่ง
เอาคุณครูต้องแลนต้องมองแล้วคุณครูต้องแลน
วิ่ง วิ่ง โอ้ยหามหามอยู่เลยครับอยู่ฝ่าเนี่ย
นิ้วเอานิ้วเอาเปียเอ้ย จุงแขนแลนเปียเอ้ย
เอาเลยสีแดงนำเออไม่เอามาเอามา
เอา เอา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 ไปเลยไปเลย
เข้าไปแล้วสีแดงโอ
เอ้อ
เป็นแผนครับ เข้าไปเลย
มาแล้วนะครับยกมือไว้ยื่นมือไปข้างหลังยื่นมือข้างหลังรับแล้วก็วิ่งไป วิ่งวิ่งเร็ว วิ่ง
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เอาส่งให้คนนี้ก่อนเอาเลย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 เข้าเส้นชัยไปเลยโอ้โห เป็นนักกีฬา
สีละสองคนเลยครับศูนย์เด็กมาเลยลูกลงมาได้รางวัลดิ
เป็นนักกีฬาของครูตั๊กนะครับ
ใครอยากได้รับรางวัลนะลูกนะมีเงินรางวัลให้นะครับ
คุณครูตั๊กนะครับส่งนักกีฬามาเลยนะครับ
ศูนย์เด็กลงเลยครับศูนย์เด็ก ซ้อมอยู่ไหนเนาะตื่นหรือยัง เอาศูนย์เด็กครับศูนย์เด็กเชิญครับเชิญ อ่า
เด็กศูนย์นะคะ
ดูนะคะ มันตีหนูนะคะ มันนิสัยไม่ดีมากนะคะ เฮ้ย
อ่าเออ เออข้างหลังเลยบางสะพานบางสะพาน
เออว่ะ
อ่านี่ออกจากนะ
ออกค่ะยับออกมา
สีแดงว่าไงไม่ต้องรอเพื่อนไม่ต้องรอเพื่อนเส้นชัยอ้อมว่าต้องรอว่าต้องรอเขาเลยเขาเลยยังไม่อะไร โอ้โห ว่ายังไงว่ายังไงกรรมการว่ายังไง กรรมการว่ายังไง นั่นเลย
ตบมือให้สีเขียวนะคะ
สีเขียวเชิญรับรางวัลเลยครับเชิญรับรางวัลเลย
อ่า เย้
เดี๋ยวเรียนเชิญท่าน นายกมอบเหรียญรางวัลก่อนเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ
ที่หนึ่งที่สองเลยเหรอเรา
ถ้าอย่างนั้นต้องเรียน
โอ้โห
ท่านรองนายกมอบผู้หญิงอีกสักคู่หนึ่งเดี๋ยวเชิญนายกมอบรางวัลก่อนนะครับ ที่หนึ่งกับที่สองมีสองคนสบายลูก
ผู้หญิงนะคะ เด็กศูนย์ออกมาเลยนะคะ
เรียนเชิญท่านนายกกัลยาณารีไทยนะครับมอบรางวัลนะครับ
ผู้หญิงนะคะเด็กศูนย์
เอา
มา
เอาที่เหลือนี้จะได้ถ่าย ถ่ายรูป คนนุ่มกล้องถ่ายรูปคนนุ่มอยู่ไหน
สีละสองคนค่ะ ใช่ค่ะถ้ามีคนเดียว มาอันนี้สีเขียวใช่ไหม นิชานิชาป้า
ที่หนึ่งได้แก่สีเขียว รู้จักว่าเราเจ้าของชนะนะ
ฮัลโหล
เออ
ดังค่ะ
อ่าอ่ามอบเสร็จแล้วก็ถ่ายทีเดียวเลยครับแค่เสียเวลาเอาสีแดงเหรียญเงิน
มาเล ย ได้สีเขียวไปนู้นลูก
ขอบคุณครับอ่ามอบเสร็จแล้วค่อยถ่ายรูปทีเดียวเลยเอามองกล้องคราวนี้
มองกล้องก่อนนะคะ
กดไลค์หน่อย กดไลค์เป็นไหมเออกดไลค์เป็นพี่เขียวกดไลค์เป็นไหม เออโอ้ยใจจะขาด ครับขอบพระคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงครับ อ่าลงมาคราวนี้เอาเหรียญไปแลกเงินเนอะเหรียญไปแลกเงินนะลูกเหรียญทองได้เท่าไหร่
ได้ยินเสียงนกหวีดไปนะ
เอาละครับต่อไปรายการที่สองครับ นักเรียนหญิงครับรายการที่สอง
เห็นสีแดงไหม
ออกมาออกมา มาปางตะฟ้มถอยออกมา
ไงสีแดงสีเขียวสีแดงสีแดงเข้าเส้นชัยไปแล้ว
สีไหนคะสีไหน
ที่หนึ่งสีแดง ที่สองสีเขียวเอาขึ้นรับรางวัลเลยลูกกับเรียนเชิญท่าน
แดงที่สองสีเขียวนะคะ
ท่านบุญทันแดงกลางนะครับท่านเลขา
ที่สาม
ขึ้นมอบรางวัลนะครับให้กับ วิ่งยี่สิบเมตรหญิงนะครับเอามาเลยลูก อ่ามาขึ้นมาเลย
อนุบาลชายมาเลยค่ะสีแดงสีเขียว
ครับสำหรับปีนี้ก็มีรางวัลเพิ่มเป็นที่สี่นะครับหนึ่งสองสามสี่
ผู้ปกครองช่วยหาสีเขียวหน่อยนะคะ
อ่าดึงขึ้นมารับรางวัลเลยลูก ก็เงินรางวัลนี่จะเป็นมอบวันจันทร์นะครับเราจดรายชื่อไว้นะครับวันจันทร์ก็จะมอบให้ลูกๆนะครับ
อนุบา ล
ครับผม
ผู้ชายนะคะ
อ่า
สีเขีย ว
อันนี้ที่สามกับที่สี่อยู่ด้วยกัน
เอ้ยฝากไว้ในหมุกก็ได้
อ่าระวังเหล็กขูดขานะลูกนะอ่าหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางท่านดิ
มาคุณ
กฐินได้ที่อะไร
มา
กฐินที่สองนั่นสิกฐินที่สองกฐินที่สอง
อานิวมา
เออกฐินที่สองครับผม
เยี่ยมอานิวมาลูกเออ
อ่ามองดูลูก อ่าที่สามที่สี่อยู่ด้วยกันเลยครับกับเรียนเชิญท่าน เลขาครับเอาเด็กๆออกลูกเด็กๆออก พูดได้นี่
อ่ะเยี่ยมมา
ขอบคุณค่าด้วยขอบคุณค่าขอบคุณค่า
อ่ะยืดยืดตรงนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะคะขออนุญาตผู้ปกครองถอยออกไปนะคะขออนุญาตผู้ปกครองถอยออกนะคะ ขออนุญาตผู้ปกครองถอยนะคะ
กระถินกระถินลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่าด้วย ขอบคุณค่ะ
อ่า ผู้ปกครองถ้าอยากให้ลูกชนะไปอยู่ตรงนู้นเลยค่ะไปเรียกตรงนู้นเลยค่ะอยู่เส้นชัยเลยค่ะชนะแน่
ขอบคุณครับขอบพระคุณเอาถ่ายรูปครับคันนี้ อ่าพอมอบเสร็จท่านถ่ายรูปทีเดียวเลยนะครับเอากดไลค์หน่อยกระถิน หนูจ๋ากดไลค์เออเยี่ยมเลยค่ะ ครับขอบคุณท่าน
แม่ขาออกหน่อยลูก
วิจารณ์ใจกลางเป็นอย่างสูงครับ
อ่าสีไหนได้คะ ผู้หญิงนะคะผู้หญิงสีเขียวสีแดงมาเลยค่ะอนุบาลน้องขวัญมาลูกมาการ์ตูนมา
อันนี้วันที่สามกูแก้ง ที่สี่ เก่งมาก ยิ้วเยีย
นะน้องขวัญน้ำชาอยู่ไหนคะ
ที่สามคือเลย
น้ำชามาเก็บก่อนนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง จับเส้นจับเส้น จับเส้นไม่ไม่ อ่าจับเส้นนะคะ รอฟังเสียงนกหวีดคุณครูนุ่มนะคะ
เอาแค่ยี่สิบเมตรนะ เต้ย เต้ย เอา ไม่คำอยู่ไหน อยู่ไหน ไหนวะ อ๋อนั่นเลยเห็นแล้ว
ประถมนะคะปหนึ่งปสองนะคะชายอ่าถอยออกไปนะคะถอยออกไป ท่านผู้ชมนะคะขอความร่วมมือนะคะถอยขยับออกไปหน่อยลูกนะคะขยับออกไป
ตากล้องนี่คือต้อง
ถอยห่างถอยห่างเส้น นิดนึงนะครับ
อ่าไปด้านโน้นไปด้านโน้น
ถอยห่างเส้นนิดนึงนะครับ
ไปด้านโน้นไปด้านโน้นนะคะ อ่าหมอเออหนูอยู่นี่อยู่นี่ ที่เหลืออ้อมไปอยู่ฝั่งโน้นค่ะไปนะคะลูก รอฟังสัญญาณนกหวีดนะคะอ่าเตรียมตัวไว้นะคะเตรียมตัวเส้นขาว เห็นเส้นขาวไหมนี่อ่านนั่งนั่งนั่งไว้ อ่านี่นี่เส้นนี้เส้นนี้ ตัดลู่ไม่ได้นะคะ วิ่งตัดลู่ฟาวทันที วิ่งลู่ใครลู่มันวิ่งตัดลู่ฟาวทันทีนะคะ
อ้าวเห็นข้องเจ้าของบ่เดี๋ยวเพิ่งข้องเจ้าของนะ ดูช่องของตนเองนะครับ
วิธีเรียนมาท่านเขา
วิ่งตามช่องของตนเองอย่าไปตัดเข้าช่องคนอื่นไปเลยไปแล้วโอ้สู้ตัวเล็กไม่ได้โอ้โหสีแดง สีแดงมาแล้ว
วิ่งตัดลู่ฟาวทันทีนะคะจับออกไปเลย
โอ้
อ๋อ
นะคะ
เอาเตยคือจวดทำไมเตย
โอ้
เตยใช่ไหมเตยเตยคือจวดแต่เตยอ๋อได้แล้วครับนักกีฬาวิ่งเราอ่ะ
ตัวเล็กเล็กเล็กพริกขี้หนูวันนี้
โอ้
คะแนนรวมน่าจะสีแดงนะครับชนะ
เล็บสั้นขยันซอยโอ้ยมันเพิ่งสองรายการพ่อเมื่อทันตัดสินได้ดอกผมว่าสีเขียวนี่แหละ
ได้แล้วหนึ่งรายการ คะแนนรวมสีแดงชนะแน่นอนเลย เบียร์ล้านหนึ่งได้ไปแล้ว
ลัดมาเรียน ไหน
โคแฮกเนี่ย ไปซื้อเบียร์มาไว้หรือยังเนาะ
อ่าถอยถอยออกนะคะ
ต่อไปนะครับก็เป็นประเภทหญิงนะครับ
ตัดลู่ไม่ได้นะคะ
ห้ามไปห้ามไปแลนไปช่องผู้อื่นนะแลนไป แลนไปช่องของเจ้าของ วิ่งอยู่ที่ช่องของตัวเองนะครับ
เออดูก็รู้แค่ส่วนสูงสีเขียวอ่ะ ใครอ่ะเฟียดวะ
เขาไม่ได้เอาความสูงนะครับผอเห็นไหมตัวเล็กๆเมื่อกี้ไปแล้วสีแดงอีกแล้วสีแดงไปแล้วสีแดงเข้าแล้วโอ้โห
เอ็นไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลันลันลันรอเพื่อนก่อนลันลันโอ้สีแดงเข้าไปแล้วน้องลัน
สีแดงมาอีกแล้วทำคะแนนอีกแล้ว
เอ อ น้องลันครับที่หนึ่งน้องลัน ลัน
อ่าวิ่งไป
ลันธิดาเหรอขาวผ่องหรือเปล่า
ถ้าสีแดงเข้าไปนี่คุยแฮกใจหายใจคว่ำเลย
นะครับ จำได้แต่ชื่อเล่นนะครับน้องลัน
ศึกษาค่ะหกสิบเมตรนะคะปหนึ่งปสองนะคะ หกสิบเมตรนะคะปหนึ่งปสอง
ไปเองนะครับจะได้มองเห็นว่าใครเข้าเนาะพ่อเออให้ถอยไปเออถอยท่านประธานจะได้เห็นชัดๆเออ
โอ เคโอเคครับ เอาสตาร์ท เส้นสตาร์ทถอย เส้นชัยเอาไว้ที่มือ
เออมาใกล้ๆก่อนจะได้เห็นชัดๆนะครับนะครับ เออเวลาสีแดงเข้าที่สองจะได้เห็นชัดๆ เออเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยว
อ้าวน้องเต้ยน้องเต้ย
มามาเลย
น้องเต้ย
เหนื่อยหรือเต้ยพอก่อนเต้ย
เย็นไม่เรียนอะไรไม่สิเรียนไม่ได้หรอมัน
เต้ยเต้ยเชื่อพอเนี่ยลูก
เตยมาพี่
มันเหนื่อยแล้ววิ่งรายการหนึ่งอะลูก
เตยมาพี่
เขาเอาเขาเอาคนละรายการพอเต้ย
คนเก่ง คนเก่งยังวิ่งบ่อยนะ
มาพี่
เอาเต้ยครูผาอย่าให้แพ้เต้ยเด้อปอไหนปอสอง เต้ยอยู่ปอไหนเต้ยปอหนึ่ง เอาภูผาอย่าให้แพ้น้องเด้อ
ไม่ได้นะคะดูลูกตัวเอง
เนี่ยสูงสูงกว่าเขาน่ะภูผา
ภูผาได้เฉพาะความสูงครับ
เอา
ถอยถอยนะคะ
แต่ความเร็วไม่ได้
ย่านสู่เต้ยมาได้ดู เต้ยพอบอกให้พักคือไม่พักวะ
ถอยออกไปนะคะคุณฟางฟางถอยออกไปลูก
อ่า
เออ
ห่างห่างเส้น
มาแล้วว่าไง
สีแดงอีกแล้วสีแดงอีกแล้วสีแดงสีแดง
เฮ้ย นินจาไหม เอ้
โอ้ สีเขียวเข้าก่อนนะครับ
ยเอาดูน้องหน่อยว้านินจาพุ่งเข้าเส้นชัยเป็นไงมาลูกเจ็บไหมลูกเออ
เออ วิ่งพุ่งเข้าเส้นชัยเลยนะครับโอ้โหสุดสุดตัวเลย
นินจาพุ่งเข้าเส้นชัยเลย
เออทีนี้ เอาโดนโดนสีเขียวเข้ามาตัวหนึ่ง
หกสิบเมตรหญิงนะคะปหนึ่งปสองนะคะมาเลยค่ะ
มันก็ธรรมดาแหละลูก
ต่อไปนะครับหกสิบเมตรหญิงนะครับ
ปสองก็แข็งแรงกว่าปหนึ่งปีหน้าเต้ยก็จะชนะแน่นอนเลยดูแล้ว
หกสิบเมตรหกสิบเมตรหญิงนะครับ
เออเก่งเก่งเก่ง
ไปประจำที่เส้นสตาร์ทได้เลยนะครับ
อ่าถ้าเราอยู่ใกล้เส้นเนี่ยน้องมันก็จะเบียดเส้นเข้ามาในสนามนะครับนะลูกสุดท้ายจะเสียเปรียบนะลูกนะ
สีแดงตรงนี้ลูก
อ่า นักกีฬาถอยหลังจากเส้นสักก้าวหนึ่งลูก ครับผม อาเด่นอาเด่นอย่าไปอยู่ใกล้เส้นเวลาน้องเห็นเราน้องมันจะเบี่ยงหลบเข้ามาในสนามมันก็จะไปลู่อื่นคราวนี้เพราะถ้าเขาตกใจเรา เอาเวลาวิ่งอย่าไปมองเขาแม่มองเส้นชัยหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวกันเองเหรอ
ไปโอ้ โห
ไป
สีเขียวคืออยู่
โอ้โหสีเขียว
เออเร็วเร็วโอ้ย เกือบมันมาได้นะ
อ่า
ที่หนึ่งสี
ลูกสาวครูแป้งเบอร์สิบเจ็ด
จับออเดอร์ผู้ใดก่อนกรรมการสีไหนก่อน เวลาวิ่งนี่ชนเส้นชัยเลยนะครับอย่าชะลอนะครับเวลาเราไปแข่งจริงๆเนี่ยเราแพ้เขาเพราะว่าเราชะลอนะครับให้ชนเลยเส้นชัยเดี๋ยวพี่เขาจะปล่อยเองอย่าไปกลัวนะครับ เมื่อกี้
หกสิบเมตรนะคะปสามปสี่นะคะ
สีเขียวชะลอครับเมื่อกี้นี่
เข้าไหมล่ะสีเขียวได้ไหม
สีเขียว
ได้เรียนต้องเรียนจะไหมวะ เออแมน
พร้อมนะครับพร้อม
เส้นสตาร์ท ทักมาหาเส้นชัยบอกว่าพร้อมหรือยัง เส้นสตาร์ทพร้อมเส้นชัยพร้อมออกมาแล้วครับสีแดงวิ่งนำทีเดียว
อ่าดูเส้นชัยลูก
สีแดงวิ่งนำไปทีเดียวนำไกลทีเดียวครับทั้งสองเลยโอ้โห
เอ่ อโถ
โอ้โหนะครับสีแดงเข้าทั้งสองคนเลย
ครูแป้งก็ระวังนะครับยืนในลู่นะครับระวังมันชนเอาเด้อไม่สนใจใครเด้อ ไม่เกี่ยวกันด้วยเวลาวิ่งนะ
กับการวิ่งทางตรงหกสิบเมตรหญิงนะครับ
พี่ตัวโตๆนี่เตรียมเลยเด้ออย่าให้เรียกนะลูกนะจะได้ไม่เสียเวลาลูกรู้ตัวเองเลยพี่ปห้าปหกนะเตรียมตัวเลย
นักกีฬาพร้อมหรือยังครับ ตอนนักกีฬาพร้อมนะครับที่เส้นชัย
ไม่ถอดถุงเท้าเหรอคะ
นะครับที่คุณครูการนะครับ
มันเลื่อนนะ
เขาคือไม่ต้องพูดเร็วๆ
เตรียมพร้อมแล้ว มาแล้วครับออกมาแล้วโอ้โหสีเขียวทั้งสองเลย โอ้โหเอาคุณหมอโอ้ตายตายตายคุณหมอเรียนนี่อย่างนั้นเหรอ ที่สองโอ้ยตายตายตายลมควันที่สองไข่ไหม โอ้ยที่สองไข่ลม ก็สั้นมันได้คะแนนขักเนี่ย สีแดงไปสีเขียวไปไง โอ้โห สีเขียวเข้านะครับ เนี่ยเป้มไล่ไปเป้มไล่ไปเป้มไล่ไปโอ้โห เน็ตนะครับเป้ม
บุ๋มบุ๋มบุ๋ม
จอดไปตุ้มบุ๋มเบรกกันแม่ปาดโธ
หมายเลขสิบสามน้องบุ๋ม
โอ้ตุ้มบุ๋ม
เน็ต
เดี๋ยวนี้จะแทงเที่ยวไปเลยเข้าก่อนนะเที่ยว
คิวคิวเบอร์สิบสี่ว่าไงนักเรียน เส้นชัย โอ้ยังดีได้ที่หนึ่งถ่ายกล้องเยอะถ่ายรูปเยอะสไลด์หมดแล้วตามแผน
โอ้โห ตุ้มบุ๋มมันก็แรงแล้วเดี๋ยวตุ้มบุ๋มนะ
ตามแผนครับสไลด์วิ่งถ่ายรูปเยอะตามแผนครับ
ไปนี่ทีเราตามด้วยสีแดง โอ้โห โอ้โห แล้วหลักคิดว่า ให้ถึงเส้นชัยนะครับให้ถึงเส้นชัยถ้าไม่ถึงเส้นชัยปรับหกขวด ไปความกันอยู่ ตัดลูกวะ ไปแล้ว ไปขวางกันอยู่แล้วนะ ไป
ไปไปค่ะสีเขียวยกค่ะสีเขียว ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรไม่เจ็บนะคะ
โอ้ บอกแล้วว่าคันล่มเสียวะ
ครูเฮ
มีการรอกันด้วยนะ
นอนเฉยๆก็ชนะวะซะ
นอนแล้วครับจังหวะนี้นอนแล้ว
ไม่เป็นไรนะคะเราจะเอาที่สองไป ไปให้ถึงนะคะไปให้ถึงนะคะ นักกีฬานะคะ
ไปเลยน้องไปเลย
ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองนะคะ พี่แฮกพร้อมไหมพร้อมครูแมว เส้นชัยโอเคพร้อมนะคะ ลูกวิ่งไปแล้วทีนี้แม่วิ่งทีเนี้ย ลูกๆเตรียมยาดมยาหม่องด้วยนะลูกนะ ไปไปไปนะคะ
โอ้สีเขียวมันคือแลนนิ่งครับแต่ว่า คือแลนนิ่งครับแท้ เอาไม่เสียบเลย แลนไปแล้วเอาไม่เสียบไม่เสียบเลย
ครูเปียไปครูเปียวิ่ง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 เออ
เสียบไป เด้มาจะไกลแต่นอกกันเนี่ย
ให้มันเหมือนน้องพีชหน่อย ไปแล้วแม่น้องแก้มมาแล้วแม่น้องแก้มไปไปไป เออ ไปไปไป
ไปถึงเส้นชัยปรับนะ
ไปนะคะ
ออกออกออก
ไปไปไป
อะไรนู่นถ่ายถ่ายตอน
โอ้
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย
ไม่ไม่คู่เราร้านเขาใดเด้อไปเตรียมตัวร้านเลยเด้อ
ไปน้ำไป วายุน้ำวายุน้ำไปด้วยกันได้อะ
เดี๋ยวเร็วไปเตรียมร้านนะ
ถ้าวายุน้ำไปพร้อมกันนี่พังเลยนะคะ ไปเนทิวเนทิวเนทิวไม่ที่หนึ่งก็ที่สองนะคะ
วิ่งเป็นไงครับ อาการ
หนึ่งกับที่สอง
โอ้ยพี่วิ่งเร็วมากเลยครับ